เวลาคนไข้เป็นมะเร็งเต้านมก็ชอบถามนะครับว่าเอ๊ะทำไมเป็นฉันก็อยู่ของฉันดีๆนะเหล้าก็ไม่กินบุหรี่ไม่สูบอะไรบอกพอถามหมอว่าเออ ทำไมฉันเป็นบอกว่าไม่รู้ <laughs> หมอก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าการประเมินอัตราเสี่ยงของมะเร็งเต้านมเนี่ย ยากนะครับแต่ละคนเนี่ยยากมากมันหลายปัจจัยมากนะครับการจะลดก็ทำไม่ได้เพราะว่าปัจจัยบางอย่าง มันก็เปลี่ยนไม่ได้อะไม่รู้จะไปเปลี่ยนมันยังไงเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าเดี๋ยวจะมีรายละเอียดต่อไปว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เกิดนะครับ อย่างไรก็ตามก็ยังมีมีบางวิธีนะครับที่ป้องกันได้นะครับ ลดโอกาสการเกิดได้แต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แถมนะครับผมขึ้นตัวเหลืองไว้ก็คือไอ้วิธีป้องกันเนี่ย มันก็มีผลข้างเคียง นะครับลดมะเร็งเต้านมแต่อาจจะไปเกิดอย่างอื่นก็ได้นะครับก็เดี๋ยวจะมีรายละเอียดให้ดูต่อไปนะครับ อ่ะอันแรกนะครับ ปัจจัยเสี่ยงอันแรกเลยบอกเป็นเพศหญิงโอ้แล้วจะแก้ยังไงนะครับเพราะมันแก้ไม่ได้นะครับอันแรกเลยเป็นเพศหญิงนะครับเป็นปัจจัยเสี่ยงอันหลักเลยของเป็นมะเร็งเต้านมนะครับเหตุผลก็คือเป็นเพราะอะไรเพราะผู้หญิงก็มีฮอร์โมน ฮอร์โมนก็คือไอ้ไอ้ฮอร์โมนที่เราทำให้เรามีประจำเดือนนี่แหละครับนะครับ มันกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นเต้านมอยู่ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะครับนะของอะไรที่ถูกกระตุ้นบ่อยๆใช่ไหมครับเซลล์มันก็มีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับเพราะงั้นก็เกิดเป็นมะเร็งเต้านมได้นะครับ เวลากระตุ้นกระตุ้นไปกระตุ้นไปนานๆเซลล์มันก็ถ้ามันกระตุ้นแล้วกลับมาเป็นเซลล์ปกติมันก็แล้วไปแต่ถ้าถูกกระตุ้นแล้ว กระตุ้นซ้ำๆทีๆเข้าใช่ไหมครับมันมีการเปลี่ยนแปลงมีการเติบโต เซลล์มันก็อาจจะผิดปกติไปก็ได้นะครับ ผู้ชายนะครับเมื่อกี้ที่บอกเป็นมะเร็งเต้านมได้แต่ว่าน้อยมากๆก็คือเป็นหนึ่งในร้อยของผู้หญิงอีกทีหนึ่งนะครับนะครับก็หนึ่งในร้อยของผู้หญิงนะครับไม่ใช่หนึ่งในร้อยของประชากรนะครับ อายุอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันแก้ไม่ได้อีกแล้วนะครับคนเราก็ต้องแก่ตัวลงทุกวันนะครับความเสี่ยงก็เพิ่มมากขึ้นตามอายุนะครับบางคนพอเพราะฉะนั้นบางคนเวลาถามบอกว่าทำไมเป็นผมก็ต้องบอกว่าก็คงเป็นเพราะอายุก็ตามวัยนะครับเซลล์คนเราก็พออายุมากขึ้นมันก็มีการเสื่อมสภาพเสื่อมอะไรมีการเปลี่ยนแปลงที่ผิดปกตินะครับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของผู้ป่วยมะเร็งเต้านมอายุมากกว่าห้าสิบปีนะครับคนแก่มักจะเป็นนะครับแล้วก็ตามตารางที่เห็นนะครับคนอายุน้อยๆก็มีนะครับเป็นแต่ว่าเป็นอัตราส่วนที่น้อยใช่ไหมครับแต่พออายุเยอะขึ้นในทุกช่วงสิบปีสิบปีก็เยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆจนใช่ไหมครับอันข้างล่างนี่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ก็หนึ่งในยี่สิบหกคนนะครับ
นะคะ ถ้าเรารู้สึกเราความผิดปกติอะไรก็มาตรวจซะเถอะนะคะ ก็ไปพบหมอ การการคลำคลำครั้งเดียวก็ไม่ได้บอกว่าจะเป็นมะเร็งนอกจากก้อนนั้นมันใหญ่หรือมันลักษณะเด่นชัดนะคะหมอก็จะต้องตรวจเพิ่มอย่างที่พูดนะคะก็อาจจะส่งอาคำคำเห็นด้วยกับคนไข้นะคะส่งทำแมมโมแกรมสักหน่อยไม่มีอะไรเราก็คอยติดตามไปนะคะหรือถ้าเป็นเป็นเจอแมมโมแกรมในระยะที่ต้นๆการรักษามันก็จะดีนะคะหลังจากนั้นก็อาจจะทำนะคะให้ทำอุลตราซาวด์เพราะว่ามะเร็งเต้านมมันสามารถ ตรวจสองอย่างนี้มันจะเป็นของคู่กันนะคะที่อาจารย์บอกว่าแมมโมแกรมเนี่ยจริงๆความไวมันก็ใช้ได้แต่มันจะตรวจในลักษณะของการดูก้อนเนื้อนะคะก้อนเนื้อที่มันมีลักษณะแคลเซียม เกาะนะคะแต่ส่วนพวก อัลตราซาวด์มันจะวินิจฉัยในเรื่องของถุงน้ำได้ชัดเจนนะคะส่วนใหญ่ก็จะทำสองอย่างประกอบกันนะคะนอกจากในรายที่อายุน้อยๆเด็กๆนะคะอายุไม่เท่าไหร่ยี่สิบต้นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยการไปทำแมมโมแกรมเนี่ยก็สงสารเขาเขาจะเจ็บหมออาจจะให้เริ่มต้นให้ทำอัลตราซาวด์ก่อน นะคะแล้วก็ทำแมมโมแกรมก็จะส่วนใหญ่ก็สามสิบห้าปีขึ้นไปนะคะแต่ถ้าในกรณีที่มีความเสี่ยงสูงก็ต่ำกว่าสามสิบห้าปีหมอก็จะทำให้แมมโมแกรมนะคะถึงจะ อย่างที่พูดนะคะคำตรวจนะคะต้องชิ้นเนื้ออีกสามอย่างกรรมการสามคน ตกลงว่าเป็นอย่างเดียวกันเราถึงจะวินิจฉัยว่าคนไข้เป็นมะเร็งเต้านมไม่ใช่แค่คำอย่างเดียวเราก็จะบอกถึงแม้หมอที่มีความชำนาญคำปุ๊บสงสัยเขาก็จะไม่ได้บอกคนไข้หรอกว่าเป็นมะเร็งแน่นอนนะคะ